คุณหมอคะคุณพ่อหนูเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จากที่หมอได้แจ้งไปตอนอยู่บนรถพยาบาลเนาะก็คุณพ่อมีอาการเส้นเลือดหัวใจตีบนะฮะตอนนี้หมอได้มาฉีดสีเพื่อดูเส้นเลือดหัวใจเนี่ยพบว่ามีเส้นเลือดหัวใจตีบจริงๆหมอได้ทำการเปิดเส้นเลือดบริเวณนั้นเรียบร้อยแล้วฮะอ่าตอนนี้คุณพ่ออาการสัญญาณชีพปกติดีฮะเดี๋ยวให้นอนพักดูอาการอยู่ที่ ซี ซี ยู สักคืนหนึ่งถ้ามีปัญหาอะไรก็กลับไปที่วอร์ดสามัญได้ครับ
ขอบคุณค่ะคุณหมอ